คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ภายใต้ความนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว มีคนแอบเฝ้ามองคุณอย่างหวงแหน เอามาดูเป็นยังไงบ้าง นิ่งสงบเย็นราวกับทะเลนะคะ ที่อาจจะดูเหมือนมีคลื่นใต้น้ำ แต่ในความเย็นตรงนั้น ความสงบเหมือนพื้นทะเลที่นิ่งอะค่ะ มันอาจจะมีความปั่นป่วนอะไรในใจของใครบางคนซ่อนอยู่ผ่านการมองด้วยความหวงแหนนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาเนาะ ไม่รู้นิ่งไม่นิ่งไม่ทราบ หรืออาจจะไม่ได้มีประเด็นก็ได้ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงในเรื่องของความรู้สึกได้เก่งมากนักเนาะ แต่มันมีการที่มีสายตาหวงแหนนะ อยู่ตรงเนี้ย อารมณ์ที่อยากจะปกป้องคุณ อารมณ์ที่อยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ หวง เหมือนเด็กที่หวงของรัก แล้วก็กลัวนะคะ จะเสียของรักไปให้ใครนะคะ เขาอาจจะมีบางด้าน คุณกับเขาอาจจะอายุต่างกัน มีใครเด็กกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ หรือไม่ได้ต่างแต่แบบตอนอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีความแบบงอแงงองแงง เล่นด้วยกันหยอกล้อกันแซวกันนู่นนี่นั่น อารมณ์อยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง 14 อีกครั้ง สดใสอีกครั้ง อะไรประมาณนี้ ใครบางคนก็อาจจะชอบทำตัวเป็นเด็กๆนะคะ เอาแต่ใจบ้างนู่นนี่นั่น อาจจะเป็นคุณหรือเขาเนาะ แต่มันมีการห่วงกันอยู่นี่เกิดขึ้น แต่อย่างที่บอกบางคนที่อาจจะนิ่งกันไปแล้วเนี่ยค่ะ มีคนนะคะ แอบหวงแหน และก็กลัวว่าคุณน่ะจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครเนาะนะคะ โดยเฉพาะยิ่งช่วงเนี้ยคุณดูดีแบบคุณหันมาดูแลตัวเองนะคะ อาจจะดูดีขึ้นแบบผิดหูผิดตามาก หน้าเนอออร่าก็แบบเปล่งประกายเชียว หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายก็แบบสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเชียวนู่นนี่นั่นนั่นนะคะ มันเริ่มมีสายตามองหวงแหนแบบ เอ๊ะ ทำไมดูดีขึ้น มีอะไรดีๆหรือเปล่า หรือคิดจะย้ายความรู้สึกจากเขาไปไหนหรือเปล่านะคะเอาจริงๆในเคสที่นิ่งๆห่างๆกันเนี่ย เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่สวยงามที่คุณกับเขาอะมีให้กันแบบมากๆเลยนะคะ เขาน่ะ หรือเธอคนนั้นน่ะค่ะ อาจจะบางคนก็อาจจะเป็นคนขี้อาย หรือบางคนก็อาจจะพูดในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองไม่เก่งเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะเปิดเผย ความรู้สึกข้างในออกมา บางคนแอบมอง แอบซุ่มๆดูอยู่นะ แต่ตอนนี้เหมือนอยากจะออกตัวนะคะ มาหาคุณแล้ว หรือเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกให้คุณได้รับรู้นะคะ บางคนก็กลัวเหมือนกันนะว่า ช่วงนี้คุณออกไปไหนมาไหนบ่อย หรือคุณแบบมีกิจกรรมอะไรไม่รู้แบบบ่อยๆทำนู่นทำนี่จนแบบ เอ๊ะ ไปเจอใครใหม่ๆหรือเปล่าเนี่ยสงสัยจังเลยเนี่ยฮะ นะคะ มันมีการที่เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยแหละ ชวนคุณไป ไปเที่ยวข้างนอก ไปดูหนังฟังเพลงเดินเล่นอะไรก็ตามแต่ หรือไปเที่ยวไกลๆด้วยกันเนี่ยนะคะ คุณน่ะนะคะ คุณอาจจะมีด้านบางด้านเหมือนกันเนาะที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะว่าฉันดีพอไหมฉันสวยพอไหมฉันอะไรนู่นนี่นั่นไหมแต่เขาบอกว่าคุณที่เป็นคุณน่ะคุณก็ดูงดงามในแบบของตัวเองแล้วแหละ และเขาอะค่ะนะคะ มองเห็นว่าคุณเป็นสิ่งดีๆหรือเป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตเขานะ อ๋อก่อนหน้านี้ถ้าบางเคสมีประเด็นเนาะเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณเป็นอะไรไม่รู้อะจนวันเนี้ย ที่มันอาจจะต้องห่างเหินหรือสูญเสียกันไปในความสัมพันธ์บางเคสอะค่ะเขารู้แล้วว่าเขาเสียสิ่งที่มีค่าไปแล้วเนาะถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปนะคะเขาอาจจะเคยบางคนก็อาจจะเคยเจอสิ่งที่ไม่น่ารักมาแต่เมื่อมาเจอคุณน่ะเขารู้สึกว่าคนนี้แหละเหมือนเป็นของขวัญในชีวิตอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วช่วงนี้เหมือนคุณอาจจะมีอะไรอะ project อะไรใหม่ๆที่คุณใช้ความสามารถพิเศษของคุณทำอะและเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นแรง support เป็นกำลังใจให้กับคุณจังเลยอะถ้าคุณไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะเขาอยากจะบอกว่า คุณทำได้เธอทำได้เธอเชื่อเถอะเธอทำได้เขาอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะถ้าบางเคสที่มีด้านของการไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ จริงๆถึงแม้บางคนอาจจะมีความนิ่ง เงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวใดๆก็ตามแต่ค่ะเขาก็รู้แหละค่ะว่าไม่มีใครที่เข้ากับเขาได้เหมือนคุณเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ เราเข้ากันได้ดี มากๆเลยนะคะ เอาจริงๆเขาอะ อาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากแต่คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาอะ เปิดใจหรือคุณนั่นแหละเข้าไปถึงใจเขาได้ นะคะ คุณดูแบบ คุณอาจจะเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นในชีวิตเขา เป็นไฟฉายส่องทางในซอยมืดๆเข้าบ้านเขา <laughs> นะคะ แล้วก็อีกนัยหนึ่ง ถ้าบางคนที่ว่านี่เงียบสงบจริงๆอะค่ะ แบบไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย เหมือนเขารอสัญญาณจากคุณเหมือนกันนะ คุณช่วยส่องไฟให้เขาหน่อยได้ไหมอะสะกิดสะกิดมาบอกเขาก็ได้ว่า เออ คุณยังแบบยังเปิดใจรับเขาอยู่บางทีเขาอาจจะกลัวๆกล้าๆในการเข้าหาคุณเนาะนะคะ ก็ไม่รู้นะถ้าคุณแบบให้สัญญาณมาหลายรอบแล้ว แล้วก็เขาก็ไม่เคยทำได้สักทีงั้นคราวนี้เขาต้องกล้าทำเองแล้วแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในคุณกับเขาอะค่ะ เป็นเคสประมาณไหน เพราะว่ามันคือ random อะเนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องของทุกคนใช่ไหมล่ะ อย่าอินกันเยอะนะ เขาอยากจะมาใช้เวลากับคุณจังเลยค่ะ นะคะ แล้วช่วงเนี้ยในความที่แบบ นิ่งเงียบสงบอะไรก็ตามแต่ คุณดูให้เวลากับตัวเองได้อย่างมีความสุขอะ คุณดู enjoy กับการได้ทำอะไรเพื่อตัวเองอะ แล้วเขารู้สึกแบบ นี่อะไรยังไงเนี่ย เออ ให้เวลาตัวเองขนาดนั้นเนี่ย คือยังไงไม่ต้องมีฉันก็ได้เงี้ยหรอ หรือไม่เห็นความสำคัญของฉันเงี้ยหรอ มีการหวงๆเลยนะว่า คุณไปให้เวลากับคนอื่นด้วยหรือเปล่า ที่ไม่ใช่เขา นะคะเอาจริงๆอะค่ะ ใครบางคนน่ะเพิ่งรู้นะคะ คุณค่าของคุณเมื่อสายไป หรือไม่งั้นก็คือ อาจจะยังไม่ได้สายไปก็ได้ค่ะ เขารู้แล้วว่าสิ่งคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญและมีผลต่อใจเขามาก และมีค่าต่อใจเขาขนาดไหน บางคนก็อาจจะมีด้านที่แบบ ฉันควรจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้สิ อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ มีคนอยากจะเดินทางเข้ามาหาหรือเขาด้วยหรอกค่ะว่า บนเส้นทางเดินของเขาเนี่ย มันจะต้องมีคุณที่จะต้องเดินเคียงข้างกันไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณยังอยากจะเดินไปกับเขาหรือเปล่าเนาะ You are mine เห็นปะหวงแหน เธอเป็นของฉัน <laughs> เธอเป็นของฉันอยู่นะ นะคะ Wanna hold you tight อยากจะกอดเธอแน่นๆจังเลยนะคะ I'm thinking about how I should apologize to you กำลังคิดอยู่ว่าจะขอโทษคุณยังไงดี มีประเด็นกันเหรอ I'm the one who wants to be with you. Deep inside I hope you feel it too. Waiting on a line of green and blues just to be the next to be with you. คืออย่างนี้ค่ะ มันเป็นเพลงนะคะ เขาบอกว่า เขาเป็นคนที่อยากจะอยู่กับคุณ และลึกๆเขาก็เชื่อว่าคุณน่ะคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม เขารอสัญญาณจากคุณอยู่นะ <laughs> สัญญาณจากคุณเพื่อที่เขาจะได้กลับไปยืนเคียงข้างคุณอีกครั้งเนาะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้เรื่องราวของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ